หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจกับ future ไปแล้วว่ามันคืออะไร และมีกลไกสำคัญอย่าง leverage กับ Margin ไปแล้ว คราวนี้เราจะลงสนามจริงด้วยการเจาะลึกไปกับสัญญาที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตลาด TFEX นั่นคือ SET50 Index Future การเข้าใจกลไกการเปิดสถานะ Long และ Short สำหรับสัญญาประเภทนี้จะเป็นประตูบานแรกที่เปิดโอกาสให้คุณสร้างกำไรได้จากความผันผวนของตลาดหุ้นไทย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Moneyverse จักรวาลการเงินครบวงจร และนี่คือ Future เข้าใจง่ายใช้ได้จริง ตอนเริ่มต้นเทรด SET50 Index Future เรามาทำความเข้าใจกับ SET50 Index Future กันก่อนนะครับว่ามันคืออะไร พูดแบบง่ายที่สุดเลยก็คือ SET50 Index Future คือสัญญาอ้างอิงกับดัชนี SET50 มูลค่าของสัญญา SET50 Index Future จะมีมูลค่าเท่ากับดัชนี SET50 ณ ขณะนั้น แล้วเอาไปคูณด้วย 200 บาท มูลค่าตอน 1 จุดที่มีการเคลื่อนไหว ทุกการเคลื่อนไหว 1 จุดของดัชนี SET50 Index Future จะมีมูลค่า 200 บาท การเปิดสถานะลองง่ายๆ คือการซื้อเพื่อทำกำไรในแนวโน้มขาขึ้น หลักการก็เหมือนซื้อหุ้นทั่วไป คือซื้อที่ราคาต่ำแล้วเอาไปขายที่ราคาสูงเพื่อทำกำไรนั่นเอง เราจะได้กำไรเมื่อดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้นตามคาด คุณจะได้กำไรจากส่วนต่างของราคาดัชนีที่มีการเปลี่ยนแปลงไป เราจะขาดทุนหากดัชนีปรับตัวลดลงสวนกับทิศทางที่คุณคาดการเอาไว้ คุณก็จะขาดทุนจากส่วนต่างราคา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าตอนนั้น SET50 Index Future อยู่ที่ 800 เราเปิดสถานะลองไป ราคาขยับตัวเพิ่มขึ้นไป 10 จุด เป็น 810 จุด แล้วเราก็ขายออกไป เราจะได้กำไร 2,000 บาท คือ 10 จุดคูณด้วย 200 นั่นเอง การเปิดสถานะ short หลักการอันนี้อาจจะงงๆสักนิดนึง ขายเพื่อทำกำไรในแนวโน้มขาลง ขายที่ราคาสูง แล้วรับซื้อคืนที่ราคาต่ำเพื่อทำกำไร เราจะได้กำไรจากวิธีนี้คือถ้าหากดัชนีปรับตัวลดลงตามคาด คุณจะได้กำไรจากส่วนต่างราคาที่คุณขายและราคาที่คุณรับซื้อคืน ถ้าเราขาดทุนล่ะ หากดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้นสวนทางกับทิศทางที่คุณคาดการไว้ คุณจะขาดทุนจากส่วนต่างราคานั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเปิดสถานะ short เราทายว่า SET50 Index Future นั้นจะลง แล้วมันลงไปจริงตามคาดไปที่ 790 เราจะได้กำไร 10 จุด หรือเท่ากับ 2,000 บาท แต่ในทางตรงข้าม ถ้าเราเปิดสถานะ short แล้วราคาดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้น 10 จุดจาก 800 เป็น 810 เราจะขาดทุน 10 จุด หรือ 2,000 บาทนั่นเอง การเปิดสถานะ Long และ Short คือหัวใจหลักที่ทำให้ SET50 Index Future เป็นเครื่องมือที่น่าสนใจและยืดหยุ่นอย่างมาก เพราะไม่ว่าตลาดหุ้นไทยโดยรวมจะอยู่ในช่วงขาขึ้นหรือขาลง คุณก็ยังมีโอกาสในการสร้างผลตอบแทนได้เสมอ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องมีหลักการในการวิเคราะห์ทิศทางตลาด และมีวินัยในการเข้าออกตามแผนที่วางไว้ สำหรับในตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น ทำไมไม่กด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งไว้ดูล่ะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ